สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ
พ้อกันมื้อนี้ก็พ้อกันเสาร์วันอังคารเนาะจ้ะ
แม่นครับ
อังคารที่ 20 สิงหาคม 2567 เด้อจ้ะ มื้อนี้วันสนองกับพาพี่น้องเขาเลาะป่าหน่อไม้คือเก่าเนาะ
แม่น
เฮาก็ยังเลาะอยู่ที่แถวอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็เข้าป่าสายแห่งสายกว่าเมื่อวานจ้ะ ตอนนี้ 9 โมงกว่าแล้วเนาะ
แดดแจ่มแล้วครับ
แม่นจ้ะ ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาเข้าป่าสายๆ เฮาสิทันพี่ทันน้องบ่นะจ้ะ
แม่นครับ
สิมีหน่อไม้งามๆ ให้เฮาสับเฮาหาให้พี่น้องเฮาเบิ่งบ่นะจ้ะ
ครับ
ไปจ้า ไปลุ้นไปตามเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่จ้ะ
ไปกันเลยครับ
ไปจ้า หน่อแรกของเฮา ประมาณพี่น้องเอาไปประมาณเมื่อวานมื้อก่อนเนี่ยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย หลายคัก มีแต่หน่อใหญ่ๆ จ้ะ เพราะว่าเฮาเว้นไว้เป็น 2 อาทิตย์เนาะ เฮาบ่ได้เข้ามา แต่รอบมาเอางวดก่อนนี่ล่ะจ้ะ แล้วเฮาก็หยุดไปหาเห็ดเนาะ พี่น้องเข้าหมู่มื้อก่อนนี่ล่ะจ้ะ อู้ งามแฮงหน่อเพิ่นได้ เดี๋ยวเฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆ เนาะ บ่เทื่อพี่น้องเพิ่นไปบ่สุดเนาะบ่าวเนาะ นอกนั้นจั่งไปเอาเด้อ
เดี๋ยวต้องยกไปฟัง
พี่น้องเฮาก็สั่งหลายขนาดเนาะบ่าวเนาะ ออเดอร์หน่อไม้เผาหน่อไม้นึ่ง โอ้ย หลายแฮงจ้ะ ทางสนองก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ เอาบ่แนง เอานี่ เมื่อวานแกง โอ้ย แซ่บแฮงจ้ะ เผาแล้วก็มาเคี่ยนแกง หอมขนาดจ้ะ อ่อนดีแฮง
ต้นนี้เป็นไง
ต้นนั้นจะได้บ่าวบาด
เดี๋ยว
หาวิธีเอากันเด้อจ้ะ เอาเลย
โอ้โห
โอ้ ดูหัวเสียม เกือบถึงหน้าผากเจ้าของ เอาลงมาเลยแหนงเพิ่น เอาไปนึ่งใส่ถุง งามแฮงจ้ะ ไปต้มกินกับแจ่วกับส้มตำ สุดยอดเลย หน่อใหญ่จะได้ละบ่าวบาด
เสียมเชิงบ่
เดี๋ยวเถิงบ่ เดี๋ยวหาวิธีเอาบ่ หรือสิเอาตอนนี้เลยบ่
ตอนนี้
เอาเลย อันเก่งก็เอาตอนนี้โลด พี่น้องให้ว่าถ้าลองหย่องใส่บ่าวลานอยู่ บ่ได้หย่องเด้อจ้ะ บ่าวลานเก่งอีหลีเนาะบ่าวเนาะ
ใส่หย่องใส่แน่อยู่ละอุ๊ย นั่นๆๆ
หย่องใส่แน่อยู่ละติ โอ้โห โห หักคนบ่เก่งมันสิเฮ็ดแบบนี้ได้บ่าว ความเว้าจากใจเลยเด้นี่ บ่ได้หย่องใส่คืออีหลี อันนั้นซะน้องเอานี่บ่ได้
แม่นอยู่บ่
อีหลี <laughs> เบทั้งเบทั้งเอาแล้วซะน้องพอสิเอาลงมาได้หน่อหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเก็บเอาแหนงม่อนสับลงมาก่อนแล้วจ้ะ นี่เบ้อเร่อเลย
คือขาดแล้ว
นี่บ่าวสิบ่าวว่าขึ้นมาน้ำตาเพิ่นน่ะ ที่เมื่อวานนี่นะ โอ้ ขนาดแหนงเพิ่นได้นี่จ้ะใหญ่แห้ง
นะ มันสับเอาแล้วมันก็แตกออกมานำตาเพิ่น
โอ้ยยังสิจะพอให้แตกอยู่เนาะ ก็สิได้ซับไปเรื่อยๆเนาะบ่าวเนาะมันก็สิขึ้นมาน้ำตาเพิ่นนะจ้ะ
นี่ครับ
โอ้งามๆเลยจ้ะ ดีแฮง
มันตอกสูงก็นอตันดีเลยครับเป็นแหนงแบบ
แม่นจ้ะ
ที่บ่มีบ่องเลย
มาพี่เด้อบานเด้อ โอ้ยอยู่ก่อนนี่ งามแฮงแสดงว่าพี่น้องมาบ่ฮอดเนาะบ่าวเนาะ
มาครับใส่ละจงไว้อยู่
เอานอนได้ก่อนพุ่นน่ะนอนในงามแฮง เฮ้ย ถ่ายไก่ก็สิเห็นบ่เต็มนอปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่า ถ้าน้องก็ต้องมาอยู่ลุมๆกับบ่าวลานจ้ะคันถ่ายอยู่เทิงก็แนมบ่เห็นเพราะว่าลำเพิ่นหลายจ้ะ
โอ้ น้ำ
เอาๆมา
อะไรบ่ได้
อยู่ลุมมีอยู่บ่
บ่หนูกันบ่ได้เบิ่ง
เห็นว่าเนาะพี่ เอาได้บ่ล่ะอยู่ในแห้งแท้ดง
ขอ ได้บ่ได้
น้ำกอหมุนมาบ่ได้เลยจ้ะบ่าวลาน
อ่ะ ใช่ขอครัวก็ขอ
เอามีดเอาบ่
กินได้บ้าง บ่ได้
หมุนไปเลย ให้พี่น้องเราเห็นบรรยากาศ ในการเอายากเอาง่ายนำเด้อจ้ะ บางหนอก็เอาง่ายบางหนอก็เอายากจ้ะ
มีไหนครับ หน่อย
งามแฮง หม้อแหนงนั่นสวนลงมาเลยบ่าว เอาลงมาเลยเป็นหนึ่งไว้ใส่ถุงไว้ เผาใส่กันก็ได้คือกัน เห็นหน่อนึงบ่ ต้องพูด บางไหนเด้อจะบางช็อตบางตอน
มันเขียว
สามหน่อเพิ่นเด้อบ่าว โอ้คือกำเป็นตาหักปลายแท้
ฮะ หาก็ได้บาดนี้ เอาอย่างครับ มันอยู่ไหนดี ของมากก็คือกับงาเป็น
เอาเลย งามแฮง
โอ้ยนั่นน้ำตัว
เออก็น้ำละ อุ้ย เขามามองนี้ มีแต่หน่อไม้จ้ะพี่น้อง
เอาก่อน
โอ้ยหลายคักหลายแหน่พุ่นน่ะ พุ่น โอ้ย พุ่นอย่างนอนนางโผล่อยู่อย่าเฮ็ด พี่ทั้งพี่ก็มีได้จ้ะพี่น้อง โอ้ยหลายแฮงจ้ะ
ต้นนี้พี่น้องเขาบอนเขาครับ
โอ้ยพุ่นพุ่น พุ่นสุดไปพุ่นเลย
โชคดีของบ่าวล้านแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้ะ
ครับผมมีพี่น้องซับรัดมาก่อน
เอาเลยบ้าบาดชั่วนี่ วางกองไว้กองไว้ โอ้ หูรุดหูรุด หูรุดบ้าหูรุด เอามาเล็งมาเล็งเล็งเล็ง โอ้ยสุดยอดเลย มันพี่น้องเพิ่นจะเข้ามาเบิดเนาะ
โอ้โห
แดงเต็มกอเลย วันนั้นเป็นจังได๋ล่ะว่าบัด
โอ้โหต้องหาทางลงไปเอาก่อน
นี่มาเอานอนนี่ก่อนมา นี่ นอสั่นนี่แม่นี่งามๆนี่
จะได้ก็บอกเสียมก่อน
มันเป็นเสียมก่อนก็ได้บ่ ตกน้ำได้เบา เดี๋ยวมาเอาทำผิดก่อนจ้ะ มันข้าง ทางหลังนี่เอานี่เด้อ มามา เออ จัดบ่จัดดูงามแฮง หน่อไม้นี่เกิดลำๆโดมเด้อจ้ะเกิดเองตามธรรมชาติเนาะ พี่น้องก็ยังคอมเมนต์ถามอยู่จ้ะว่าปลูกเอา <laughs> ว่าแม่นหน่อไม้ปลูกเด้อจ้ะ
ลำโดมพี่น้องเบิ่ง อยากให้ได้ทำนอนคนนี้
หน่อไม้นี่เป็นส่วนรวมนะมาเนาะ ว่าบ่ได้เป็น บ่มีไผเป็นเจ้าของเด้อ จะหากินได้ทุกคนเนาะ
แม่น
นี่ โอ้ย คืองามแท้บ่าวพุ่นน่ะ แดงจึ่งขึ่งเลย คนข้างหลังนี่บ่าวเฮ็ดจั่งใดเอาบาด
หลังก็สิตัดลงมาเลยเด้อ
ตัดทั้งยาวลงเลยบ่ พุ่นจ้ะ
ตัดไปบ่นี่
โอ้ย อยู่สูงๆ
เอายากนะครับ มีขี้ก็ยาก
เนี่ยเบิ่งในกล่องนี่คือจั่งเป็นตาเอาง่ายเด้อจ้ะ แต่ว่าสถานการณ์จริงนี่ก็เอายากลำบากแหน่จักหน่อยจ้ะ ย่างหักเลยบ่บ่าว
หักเลย สุดแก
มันเทิงนั้นก็บ่
นี่ สับเอาเลยก็ได้
สับไปเลย ไปสั่น ลุย เรียบร้อย มันถึงให้จะไหนบ้าน
นี่ก็
ก็เลยเนาะ โอ้ เย็นเบาๆ
น้ำ
อยู่ใกล้ลำโดมเย็นแฮงจ้ะ หม่องนี้เพิ่นโป่งดีจ้ะ โอ้ หน่อสีส้มงามแฮง
อันนี้จะเอาอะไรกัน
นี่บ่าวเอาแหนงให้ซะน้องหน่อยเด้อ
เอา
เอาเลย
ที่ออกมานำเสียมบอล
โมโหแล้ว เออ ออกมาอยู่ คันอยู่ใกล้ลำโดมนี่เฮาสิสับเต็มแฮงก็บ่ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าย้านเพิ่นร่วงลงไปในน้ำโดมเนาะจ้ะ เสียดาย โอ้จ้ะ ลำโดมเฮา น้ำเย็นสวยๆ เลยอยู่ใกล้น้ำแฮง โอ้ย เสียงไลน์เสียงข้อความในเพจดังตลอดเวลาเลยจ้ะ สั่งน้ำใหม่แซวเลย เดี๋ยววันหลังก็น้องสิทยอยหาให้เด้อจ้ะ กะสิอ่านช้าแน่เนาะ เพราะว่าช่วงกลางเว็นนี่ก็เป็นช่วงการทำงานของเฮานะจ๊ะ เอาสับเลยบ่ เอาหน่อขาวอยู่นะ
เอา มันไม่ยาวนะ
ไม่ยาวก็เอาไว้ให้มันยาว ได้ไปพาไปเบิ่งของแท้บ่าว แดงเต็ม บ่แม่นดอกพริกสุก <laughs> หลายแฮง เอาหม้อนี้ก่อน ได้พาไปเบิ่งของแท้ เฮ้ย มันนี่จ้ะพี่น้อง แดงเต็มเลยพุ่น โอ้ จักแดงจักหน่อ อุ้ย เอาให้เบิดเด้อบ่าวเด้อ น้องจะไปนึ่งใส่ถุงไว้น้อยนะน้อย อุ้ย โอ้โห เอาให้เบิดเลย แหนงเล็กๆ บ่ทันได้ลองแต่หน่อไม้ส้มเป็นหน่อเนาะ พี่น้องเฮาแนะนำมาอยู่จ้ะ แต่ว่าสนองก็บ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อ เฮ็ดจั่งใดบุติ ย้านเน่าเนาะว่านะ แต่ว่าเฮาคันส่ำนี่นึ่งใส่ถุงนั่น โอ้ย จะแม่นงามแฮงจ้ะ ปอกแล้วเหลือส่ำนิ้วมือนี่ เอาไว้ต้มแจ่วไว้แกงยามอยาก หน่อน้อยๆ โอ้ แม่ปูเพิ่นบ่เฒ่า ใหญ่เด้ สะเลอเลย เอาหน่อน้อยกว่ามันเถาะ <laughs> เอาลงมาเลย อุ้ยหัวเจ้าของ ตัดลงมาเลยบ่าวตัดให้เพิ่นไอ้ลงมาเลยก็ได้จ้ะ จะบ่ยากเจ้าของแฮง จะเก็บเอาก็ได้
ไว้ซะมันถึง
เอาไว้ซะติ
เอาหยาก
เอาหยากบ่พี่นอพี่ดิได้บ่ นอใหญ่นี่
มันก็เอา
จะก็เอาดิ เอาหมอนลมก่อนก็ได้เอามา แดงจึงคืนตอนสอนแห้งจ้ะ โอ้นี่จ้ะ เอ้ย งามแห้ง โอ้ยสามหน่อนี่งามแห้งพอดีเลยจ้ะ โอ้ตกใส่หัวเจ้าของใหม่ พี่น้องก็ถามเรื่องเสียมบ่าวราญอยากได้เสียมคือบ่าวราญบางท่านก็บอกให้ซื้อไปให้เนาะ
เสียมบ่มีเด้อ
จ้าน้องก็บ่าวราญพ้อนำรถเล่ข้างทางเด้อจ้ะเฮามาสับหน่อไม้ปีที่แล้วเนาะบ่าวเนาะ
นะครับ
ก็เลยเห็นเพิ่นจอดอยู่ข้างทางก็เลยลงไปถามเพิ่นเบิ่งนะจ้ะ
เสียมฝานรถไถครับ
แม่นแต่ว่าเรื่องคมนี่คมอีหลีเนาะบ่าวเนาะ แต่ว่าหลังจากนั้นมาเฮาก็มาสับหน่อไม้ก็บ่เห็นเพิ่นมาจักเทื่อจ้ะ
บ่พ้อครับพ้อนำข้างทาง
แต่ว่าอยู่ร้านขายอุปกรณ์ม่วนนี่บ่มีแบบนี้เนาะ มีอยู่มันของคนละอย่างเนาะ
แต่ว่ามันสิใหญ่กว่านี้เด้อครับบ่าวราญไปปาดออกอีกเพิ่นสิหนาประมาณ6 นิ้วครับหนาเพิ่นบ่าวราญไปปาดออกเหลือประมาณ3 นิ้ว
พุ่นทางหลังพุ่นมีแล้วบ่ร้ายนอน เดี๋ยวต้องหาทางเข้าไปเอาก่อน เอานอนลมก่อน ตัวนั้นซับเลยได้บ่
จะลงมาบ่
หมุนเข้าไปเอาทางไหนทางใต้นี่ก็ได้ เลย พี่น้องนึงบ่ เบลอเลย หน่อหนึ่งอยู่เทิง อ๋อ เฮ็ดมาดู ตัวหัวตะกล่อง โอ้ แสงแดดสะท้อนกับน้ำขึ้นมาก็สิมั่วแหน่เด้อจ้ะ
ครับค่ะ
พูน
น้ำนี่ผมนี่
น้ำนี่หน่อไม้แล้ว
พอแล้ว
เออ เอา ค่ะคุณ
บ่ลงบ่
แล้วจัง อันนั้นเอาก็ได้ เพิ่นบ่อยู่สูงแฮงดอก แห้งจ้ะพี่น้องเต็มกอเลย อุ้ยคือเฮ็ดแห้ง เอาแห้งปานนั้นเลยบ่
น่าจะเป็นสิโป่งออกมาหา เป็นมาโป่งออกมาที่นี่
ฉะนั้นหน่อยแห้งต่ำๆ
มาหาโป่ง เดี๋ยวจะไปเกาะเอา
ไปดึงเอาก็ได้ต่ำๆนะ อย่าเฮ็ดเด่นอย่าเฮ็ดเด่นนี่จ้ะพุ่น โอ้พุ่นน่ะ โอ้หลายแห้ง เอากลับยังไงไหวเนี่ย จะบ่ได้ถอยทับก่อนมาเบาครับไปหาทางเอาทางพุ่น
เอาใส่บานเอาทั้งในบาน
พุ่นอยู่ลุมเหมือนกันเป็นแดงๆอยู่จ้ะพี่น้องพุ่น
พุ่นทั้งใส่พุ่นก้อนใส่ก้อนมั้ย
หลายแห้งไป
กบ กบออกจากไง
ใส่
เป็นลงๆมาเลย
เอามาหักเอาพี่ก่อน
เอาอยู่สิ
เอาสองอันนั้นเอาอยู่ พี่พวกนี้ละว่าพี่
ขอเบิด
เป็นตัวเซลเลย
ถึง
ขอลงมาเลยเฮา ให้ใช่พี่น้องเอาปัวๆทั้งหน้าพุ่น ให้พี่น้องเอาทั้งหน้าเฮา
ใส่
ทั้งหน้านั่น โอ้ยมันเป็นยังไงเสียงเป็นดึงพัวพัวอยู่ พอดีนะหามาหอดกันพอดี
ไปเอาลุย
เอาเท่าที่เอาได้เด้อจ้ะ
เอา
พอแล้วได้ไปเอานอนยังท่านพุ่น
ผมต้องขอเอาแล้วมันขึ้น
เอาก่อนนี่เดี๋ยวก็สิได้พาพี่น้องไปบ้านแล้วเด้อจ้ะ ทำไมย่างหลายแห้งแดงเต็ม แต่ว่าเอาไปก่อนมื้ออื่นยังสิมาใหม่เนาะ
เอาไว้ก่อน เย็นมาแต่เช้า
มื้ออื่นเดี๋ยวเขามาแต่เช้าจะเพราะว่าคัน เอาไปหลายแห้งกะ เพราะว่าเอาไปเผาเนาะบ่าวเนาะ
บอกว่าแล้วง่ายครับ
ใช้เวลาโดนนอนดึกจ้ะ เพื่อสิแล้วก็มืดค่ำดึก
เอาหน่อไม้ เอาหน่อยน้ำครับ ให้ลงไปให้ตัวนี้ก่อน หัว เฮ็ดหลายขั้นตอนแล้วกัน
ไม้เผานี่เฮ็ดยากเฮ็ดหลายขั้นตอนสาแน่จ้ะ นี่มันเอาบ่ นี่จ้ะยังเต็ม ข้างหลังผมก็ยังหลายหลายจ้ะพี่ ถ้าจะมาถ่ายพี่น้องเขาเบิ่ง
เบิดแห้งเลย
มาลากก็เมื่อยแหละจ้ะเพราะว่า น้ำใหม่นี่เป็นหยังที่ ใส่กำลังแห้งพี่นะ เดี๋ยวมื้ออื่นเขาจังสิมาลุยใหม่เนาะบ่าวเนาะ มื้อมาแต่เช้าเอาจ้ะคันมาสวยก็อย่าบ่ทันพี่ทันน้องเพิ่นเนาะ เพราะว่าสองมื้อวันนี้มาซะน้องมาสวยแห้งจ้ะ มื้อนี้แห้งมาสวยแห้ง9 โมง <laughs> เดี๋ยวคันเป็นของเฮาก็ย่างคือเก่าเนาะบ่าวเนาะมื้ออื่นเนาะ
ครับ
คันบ่นี่ก็พี่น้องเพิ่นเข้ามาก็หาอยู่หากินเนาะ มาก็เพิ่นเอามันๆเมื่อคือกันดัดจ้ะ เมื่อบาดนี้ แห้งบ่มีแล้วเห็นบ่นั่นซับบ่ขาดแล้วนี่โอ้น้ำผัก เดี๋ยว
เมื่อยดีครับ
เมื่อยแห้งจ้ะเอาหน่อไม้นี่เมื่อย
เมื่อฮอดก็นอนเด้อแต่ละ
มาฮอดก็บ่ได้ว่าสิได้เซาพักผ่อนเด้อจ้ะไปฮอดก็คือฟ้าวเฮ็ดเลยเนาะ
ครับ
ว่าคันเฮาบ่ฟ้าวก็สิแล้วเด้อแห้งจ้ะ ไปฮอดกับผู้หนึงตัดคลิปผู้หนึง เผาหน่อไม้
เอาแล้วก็มาปอกมา เคียนมาแพ็คซีลไปถุงอีกครับ
เอ๊ะจะสร้างพอ
ไปเรื่อย
เฮ็ดไป จนกว่าสิแล้วหน้าที่แต่ละมื้อเนาะบ่าเนาะ
แม่นครับ
นี่นอนเอาได้บ่ แต่ก็เอาไปมื้ออื่นก็ได้คันเมื่อย
ไว้ครับมื้ออื่นครับ
แม่นจ้ะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงานเฮาอยู่รถเนาะบ่าเนาะ
ครับ นี่ผลงานของเราครับ
มันแบบอลังการคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะบ่าวเนาะ เอาเมือบ่เบิดจ้ะพี่น้อง หลายคักหลายแน่
พอดีเข้าโซนนี้พี่น้องบ่ได้เข้าครับ
แม่นจ้ะ หลายแฮงหลายอีหลีจ้ะ ยังแบบหลายเลย
มีต่อไปเด้อครับ
ถ้าพี่น้องเขาสนใจก็ทักได้เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ช่วงเปิดคลิปบ่าวราญ Chanel หน้าตาก็สิเมื่อยๆ โลๆ ตาโลยๆ หน้าตา ตาติดตุบๆ เนี่ยเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาก็เมื่อยล้าเนาะ นอนดึกนำจ้ะ เมื่อคืนเฮ็ดหน่อไม้เนาะ
แม่นครับ
หน้าตาก็สิบ่สดใสแฮงปานใดเนาะ พี่น้องอาจสิว่าหน้าหมู่เจ้าคือเป็นแนวนี้มื้อนี้
เป็นเมื่อยๆ ครับ
เมื่อยล้าแฮงจ้ะ เอาหน่อไม้เป็นอิหยังที่เอายากแล้วก็เมื่อยเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเฮาก็สู้เนาะจ้ะ เพื่อว่าคันเฮาบ่หาเฮาก็บ่อยู่ได้กินเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเฮาสนใจก็ยังทักเข้ามาได้เด้อจ้ะ บ่ว่าสิเป็นแบบเผาหรือว่าแบบนึ่งเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเฮาก็ระบุได้เลยจ้ะ เดี๋ยวบ่าวราญ Chanel สิจัดส่งให้เนาะ
ครับ มันก็หมานคักครับ
หมานจนเอาเมือบ่เบิดเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิมาต่อใหม่ครับ ถ้าพี่น้องเฮาบ่เข้าก่อน
แม่นจ้ะ มื้ออื่นเฮาสิมาแต่เช้ากว่าเก่าแน่เนาะบ่าวเนาะ แม่นครับ จั่งสิทันพี่ทันน้องเพิ่นเนาะจ้ะ
ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิได้รับคลิปใหม่ๆ จากบ่าวราญครับ
จ้า บ่าวราญ Chanel ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆ เด้อจ้ะ จั่งพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้บ่าวราญ Chanel ลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า